สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศยามเช้าที่แปลงผักนะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บผักสลัดต้นกล้านะครับไปขยายพันธุ์ปลูก ต้นกล้าเริ่มโตไวมากนะครับ รอบนี้ผักโตไว อากาศเย็นผักก็โตไวนะครับอากาศหนาวผักก็โตไวอากาศร้อนผักก็เริ่มโตช้าหน่อยละ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยบรรยากาศยามเช้าก็แบบนี้นะครับอย่างที่เห็น ตัวนี้ก็จะเป็นผัก กวางตุ้ง กวางตุ้งตอนแรกก็จะหว่านไว้ทำพันธุ์นะครับแต่เราก็หว่านแบบบางๆแล้วก็ถอน ให้มันอยู่ห่างๆ พอถอนกล้าไปปลูกแล้วมันอยู่ห่างๆเราก็ทิ้งให้มันโตได้นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นสลัดมันก็จะอยู่ทีหน่อยเนี่ยชิดติดกันเยอะมาก เราก็จะถอนต้นกล้ามาแบบนี้นะครับนี่เอาต้นกล้ามาแล้วก็ไปขยายนะครับขยายตามจุดต่างๆ ตัวนี้ก็โตแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยโตแล้ว ถ้าเราขายไม่ทันนะมันก็จะออกดอกนะครับตอนนี้มันเริ่มโตแล้วเดี๋ยวรอสักหน่อยแปลงนี้ถ้า เก็บช้ามันก็จะเริ่มออกดอก ดอกมันก็จะออกตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยดอกจะออกตรงนี้ อันนี้ก็ ยังนะครับใกล้แล้วแต่ใกล้แล้วอีกประมาณสัก2 อาทิตย์นี้ก็น่าจะเห็นโผล่มาแล้ว แต่ตัวนี้เราทยอยเก็บแล้วนะครับแปลงนี้ ทยอยเก็บ วิธีการเก็บนะครับก็ใช้มีดตัดด้านล่างนะครับตัดด้านล่างต้นเมื่อก่อนนี้จะถอนเอารากนะครับถอนราก แต่ถอนรากนี่มันต้องล้างน้ำมันทำให้เสียเวลาหน่อยแต่ถ้าเราตัดเลยมันก็ยัง โอเคนะครับก็ยังมันไม่มีดินติดมาด้วยนะครับ เนี่ยเป็นสลัดนะครับปลูก แปลงดินนะครับแปลงดินปลูกแบบง่ายๆครับ ตัวนั้นก็เพิ่งปลูกไปเมื่อ3 วันที่แล้วนะครับมาดูเนี่ย ประมาณ3 วัน 4 วันที่แล้วแปลงนู้นทำแปลงใหม่ ก็จะลงสลัดอีกในวันนี้นะครับเช้านี้ก็จะลงสลัดตรงนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราก็จะทำแปลง ปลูกทยอยไปเรื่อยๆครับ ทั้งหมดมีอยู่60แปลงครับ ความกว้างของแปลงก็อยู่ประมาณ1 เมตร 1 เมตรครึ่งนะครับ1 เมตรครึ่งความยาวอยู่ประมาณสัก4 เมตร3 เมตรประมาณนี้3 เมตรครึ่งประมาณนี้ครับเพื่อนๆปลูกหลากหลายชนิดนะครับก็จะมีต้นหอมผักชีผักบุ้งเนี่ยขาดไม่ได้เลย มาดูผักชีนะครับ อันนี้ผักชีที่หว่านไว้เมื่อ หลายวันก่อนนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการหว่านผักชี ลงไปแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับสวยงามครับผักชีดูครับ ผักชีสวยมากครับเพื่อนๆหลายคนก็หว่านผักชีไม่งอกครับมันหลายคนเลย หว่านไม่งอกสักทีนะครับ อันนี้เราก็คิดค้นสูตรจนเป็นต้นตำรับของตัวเองนะว่า หว่านยังไงให้งอกนะครับ หลับตาหว่าน ก็งอกนะครับ เมื่อก่อนนี่หว่านยังไงมันก็ไม่งอก จนแบบไม่อยากจะปลูกผักชีนะครับ แต่ทุกวันนี้ พอเรารู้เทคนิคของแต่ละเมล็ดแล้ว เรารู้แล้วว่ามันจะ เมล็ดแบบเนี้ยงอกยังไงอะไรเงี้ยแต่ละชนิดมันแตกต่างกันไปนะครับ นี่เพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าก็อย่างที่เห็นครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ